สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เด็กๆไปนอนเมื่อคืนเด็กๆไปนอนบ้านปู่ย่านะคะ ก็เหลือป๊าป๊ากับมาม่า2คนเช้านี้นะคะ บ้านก็เลยเงียบเนาะวันนี้มาม่าก็กำลัง จะทำอาหารเที่ยงนะคะ คิดว่าวันนี้จะทำเมนูง่ายๆนะ เป็นเมนูล้างครัวนะคะมาม่าจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็พอดีว่าผักในตู้เย็นมีไม่เยอะหรอกค่ะ จะมีแค่ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ซูกินี่ แล้วก็เสียดายไม่มีแครอทนะคะ มาม่าก็ มีปาปริก้าเหลืออยู่ก็เลยเอาปาปริก้ามาผัดด้วย ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมายังไงนะคะ แต่โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองทำดูนะ อาทิตย์นี้มาม่าทำคลิปบ่อยมากเลยนะ เนื่องจากว่าเดือนนี้มาม่าได้วันหยุดพักร้อนมา2อาทิตย์กับ1วันนะคะ เป็นวันหยุดที่เหลือจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยมาม่าเนี่ย มีวันหยุดเหลืออยู่6วันนะคะ แล้วก็ทางบริษัทแจ้งว่าเราต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้นะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์วันหยุดนะคะ แล้วก็ นอกจากวันหยุด6วันเนี่ยมาม่าก็ได้วันหยุดเพิ่มจากการที่ว่ามาม่าไปทำงานวันเสาร์ นะคะ เพราะปกติเนี่ยมาม่าจะไม่ทำงานวันเสาร์นะคะ ก็เลยทำงานวันเสาร์ อีก5วันกลายเป็นว่า11วัน 11วันนี้ก็ตีว่าได้หยุดประมาณ2อาทิตย์เลย หยุด2อาทิตย์ฉ่ำๆมาก แต่จริงๆอ่ะวันหยุดโดยที่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยเหนื่อยมาก เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขายังต้องไปโรงเรียนใช่ป่ะ มาม่าก็ยังต้องไปรับไปส่ง ก็เลยเป็นวันหยุดที่เหมือนกับว่า วันหยุดก็ไม่เหมือนวันหยุด แต่ว่าช่วงเวลาระหว่างวันแบบนี้ค่ะ เหมือนช่วงเที่ยงเที่ยงแบบนี้มาม่าก็ได้มีเวลามาเคลียร์บ้านทำอะไรส่วนตัวนิดนึง แล้วก็มีเวลาอัดคลิปเยอะมาก วันหยุดที่ประเทศเยอรมันเนี่ย สุดๆไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะให้วันหยุดเราเยอะมากเลย มาม่าเนี่ยจะทำงานเป็นเหมือนกับ part ไม่ใช่ full time เขาเรียก part time ใช่ไหมคะ ก็คือมาม่าทำงานแค่5วันใช่ไหม ดังนั้น1ปีเนี่ยใน1ปีมาม่าได้วันหยุดถึง20วันเลยนะคะ 20 วันนี้ก็4อาทิตย์นะ ถ้าได้กลับเมืองไทยนี่ก็คือได้กลับทั้งเดือนเลยนะคะ แต่ว่ามาม่ายังไม่ได้กลับเมืองไทยเลยก็หลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่ปี 2019 นะ ตั้งแต่คลอดยัสมินเนี่ย ตอนแรกเราก็ plan ว่าเราก็จะกลับเมืองไทยทุกปีนี่แหละ แต่ตั้งแต่คลอดจัสมินเนี่ยมันก็มีโคโรนามาใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะปิดประเทศแล้วก็วุ่นวายมาก แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเราก็ย้ายจากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ประเทศเยอรมันใช่ไหมคะมันเป็นช่วงที่แบบ ไม่สามารถที่จะแบบหาเวลาไปเที่ยวเมืองไทยได้เลยนะคะแล้วก็ หลังจากโคโรนาอีกก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อย plan กันอีกทีก็แล้วกัน แล้วก็มากลายเป็นว่า ตอนนี้ที่ยุโรปทุกอย่างแพงมากนะคะโดยเฉพาะตั๋วเครื่องบินนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่า เราเดินทางไปเมืองไทยเนี่ยหมายความว่าเงินเฉพาะค่าตั๋วนะคะสำหรับ4คนเนี่ย ไปกลับนะเราจะต้องมีประมาณ5,000 ยูโรนะคะก็คือถ้ารวมแล้วทั้งหมด4คนใช่ไหมคะแล้วก็ตีว่าตั๋วไปกลับเนี่ยต่อคนก็ประมาณ 1,000 ยูโรใช่ไหมคะ 1,000 ยูโร 4,000 5 4 20 นี่มาคูณเผื่อไปแล้วนะ 5 4 ก็ 200,000 บาทค่ะ 200,000 บาทนี่เฉพาะค่าตั๋วนะคะจริงๆอาจจะไม่ถึง 200,000 อาจจะประมาณอยู่ที่ 190,000 180,000 กว่าๆแบบนี้ค่ะ ก็คือค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วที่สำคัญยังจะต้องจองโรงแรมจองที่เที่ยวอีกนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราชะลอเรื่องการกลับเมืองไทยก่อนนะแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือเรามาซื้อบ้านที่เยอรมันใช่ไหมคะป๊าป๊าก็ เงินเก็บนี่ก็แบบ <laughs> เกือบหมดบัญชี มาม่าก็ว่าโอเคไม่เป็นไรเรื่องกลับเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะคะก็คือมาม่าเข้าใจนะเอาให้ป๊าป๊าสะดวกนะคะแล้วก็อาจจะปีหน้าเนาะปีหน้าคิดว่าอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรง่ายๆขึ้นแล้วก็มาม่าเราก็คุยกันแล้วแหละมาม่าก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ากลับเมืองไทยปีนี้มาม่าจะช่วย save พวกค่ากินค่าอะไรแบบนี้ที่เมืองไทยเพราะปกติเนี่ยเมื่อก่อนเวลาเรากลับเมืองไทยเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายของป๊าป๊า ทั้งหมดเลยนะคะมาม่าไม่เคยออกเงินเลยนะคะแล้ว หนนี้เนี่ย มันหนักมากๆนะด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามีลูกสองแล้วก็คือปีหน้าถ้าโอเคเรา plan กันนะคะถ้าเรากลับเมืองไทยเนี่ยมาม่าจะช่วยเรื่องค่ากินค่าจ่ายในเมืองไทยนะ <laughs> สำหรับเงินเดือนมาม่านะคะเพราะว่าถ้ามาม่าจะจ่ายค่าเครื่องบินด้วยเนี่ยก็ ไม่ไหวค่ะโอเค ก็โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องวันหยุดที่เยอรมันใช่ไหมคะที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะมี วันหยุด เยอะมากเลยใช่ไหมคะเหมือนกับว่าถ้าเราทำงานเป็น full time นะคะที่เยอรมันเนี่ยจะทำงาน6วันนะ6วันแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันหยุดแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราทำงานทั้ง6วันนี้นะคะปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้วันหยุด ไม่แน่ใจว่าสตาร์ตตอนแรก24วันก่อนหรือเปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมากขึ้นนะบริษัทเขาก็จะให้เองนะคะแต่ในส่วนตัวของมาม่าที่มาม่ารู้นะคะ พาร์ทไทม์ของมาม่านะคะมาม่าจะมีวันหยุด20วันต่อปีนะส่วน full time นี่มาม่าไม่แน่ใจแต่ก็เยอะอยู่เนาะเยอะอยู่ ก็นี่แหละค่ะอยู่ประเทศเยอรมันก็เราได้ใช้วันหยุดอย่างเต็มที่สะใจไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกาดขาวนะคะ ตอนนี้มาม่า กำลังเปิดแก๊สตั้งกระทะแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะก็เราจะใส่ผักกาดขาวเนอะ เมื่อตะกี้เนี่ยตอนที่ว่ามาม่า กำลังจะแกะผักกาดขาว มาล้างนะคะ เจอหอยทากด้วยแบบตกใจมากเลยอะ ตอนแรกนึกว่าเห็ดสีมันเหมือน เห็ดแชมปิญองเลยก็สงสัยอยู่เอ๊ะแล้วทำไมไอ้เปลือกเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดแชมปิญองมันมีเศษเหมือนเศษที่เราหั่นนะคะมาวางอยู่ที่เขียงที่มาม่าหั่นผักใช่ไหมคะ แล้วพอเอาไปมีดไปจับมันกระดุกกระดิกแบบโอ้คุณขาดิฉันตกใจมากเลยค่ะแบบ มันขนลุกขนพองนะถ้าเราสมมติว่าถ้าเราเจอหอยทากเราไม่ได้เจอที่ตอนที่มันอยู่บนดินตามธรรมชาติอะคือโอเคนะแต่ถ้ามาเจอในครัวแบบเนี้ย สยองมากเลยค่ะ <laughs> หม่าม้าก็เลยต้องเรียกป๊าป๊าใหญ่เลย กรุณาช่วยมาหน่อย ฉันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ป๊าป๊าก็ยืนยันว่ามันคือหอยทาก <laughs> ตลกมาก นี่นะคะผักจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ทาน2คนป๊าป๊านะคะเพราะว่าเด็กๆย่าจะมาส่งตอนเที่ยงแล้วก็เนี่ยค่ะผักที่มีอยู่นะคะกินผักที่มีที่เหลืออยู่อะค่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปลงมือกันเลยเนาะอุ้ยตกใจนึกว่าหนอน มันคืออะไรอ่ะ แป๊บนึง What is that? จริงด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมองเห็นไหม ขาวค่ะ สยอง Baby Moment What is that?
Oh, eine Schnecke.
Schnecke.
Das ist wie Schnecke, ja?
Ja.
Wo? Oh, kann passieren. Aber das ist Natur.
Also Scaling อ่ะ
Ja, das ist Natur.
โอเค
Im Garten oder soll ich sie weg? Tot.
Ja.
Im Garten?
Nicht tot.
Im Garten.
Im Garten. มันคือหอยทากค่ะ แป๊บหนึ่งทำใจก่อน แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูให้ป๊าป๊าเอาไปทิ้งไม่ให้ป๊าป๊าเอาไปฆ่านะคะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาหอยทากไปทิ้งในสวนก่อนหน้านี้มาม่าใส่ไข่ลงไปแล้ว4ฟองนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ไข่ที่ผัดเสร็จก่อนหน้านี้แล้วนะคะนี่มาม่าแยกไว้เดี๋ยวจะโปะทีหลังนะคะตอนที่ผัดวุ้นเส้นกับผักเรียบร้อย ว่าเสียดายจังเลยเมื่อกี้ อัดเป็นวิดีโอตอนที่ว่า ผัดไข่ไว้ ไม่เป็นไร เราก็ เอาเท่านี้ก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ มีไข่ผัดรวมกับผักนะคะ แล้วก็ผักกับเส้นเนาะ ปาปริก้านี้เดี๋ยวมาม่าจะใส่หลังๆนะคะ เนี่ย ทำอย่างนั้นก็ ปาปริก้านี้ใส่นิดเดียวพอนะ ที่เหลือเดี๋ยวจะกินสด เพราะว่าไม่ชอบกินปาปริก้าผัดอะค่ะ อันนี้ให้ป๊าป๊ากินก็แล้วกัน ไอตัวที่ผัดส่วนมาม่าเนี่ยไม่ชอบกินปาปริก้า เวลาผัดแปลกมากไม่รู้เป็นอะไร ใส่ซอสนะคะ ตามด้วยเส้น น้ำจากผักออกมาเยอะมาก สีของตัวนี้เวลาไม่มีแครอทนะสีมันจะดูจืดๆมากเลยเนาะ ขอใส่ไข่อีกหนึ่งฟองนะคะ สูตรเนี่ย <laughs> เวลาหม่าม้าทำกับข้าวนะคะ ไม่มีสูตรแบบ ไม่มีสูตรอะไรอยู่ในหัวเลยนะ แต่ละครั้งเวลาตัวเองทำอ่ะ ตัวเองจะทำตามเนี่ยเวลาตาเห็นนะคะว่าเอ้า สีมันไม่สวยเลย โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไข่เพิ่มก็แล้วกันนะ หรือว่าไอ้นี้มันดูขาดอะไรไปเราก็จะใส่ไอ้นั้นไอ้นี้เพิ่มไป ดังนั้นนี่แหละค่ะ ไอ้นี่คือตัวมาม่าเองนะ คนอื่นเขาแบบเขาก็ทำกับข้าวกันเก่ง แต่มาม่าเนี่ยจะทำตามเขาเรียกว่า ทำกับข้าว <laughs> ตามอะไรล่ะ ตามเหตุการณ์ อุ้ยน้ำออกมาเยอะมากเลยอะค่ะ น้ำผักเยอะมากจริงๆ นี่มันจะเป็นผัดวุ้นเส้นหรือว่าต้มซุปก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูกัน ผัดวุ้นเส้นมาม่า ทำไมอยู่เหมือนซุกี้ยากิแห้ง เสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นของมาม่านะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เอาไข่โปะหน้าแล้วเนอะ น่าทานไหมคะ ไม่มีผักชี ไม่มีต้นหอมนะคะ <laughs> เราทำเท่าที่ผักเรามีนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มื้อเที่ยงทานกันเสร็จแล้วนะคะ ป๊าป๊าติดใจนะคะ เดี๋ยวมาม่าต้องมาผัดเพิ่มอีกนะคะ เพราะป๊าป๊าจะเอาไปทานเป็นข้าวห่อพรุ่งนี้ อันนี้เอาใส่กล่องให้ป๊าป๊าไปกินที่ทำงาน อุ้ย ตั้งทิ้งไว้เส้นติดมาก <laughs> ตักขึ้นไหมเนี่ย ตักขึ้นหรือเปล่า
Guck mal hier, Baby.
Was?
Das ist natürlich, du hast natürlich.